สวัสดีครับ พบกับผม สามเณรเปาโลภานุพันธ์นิโรภาส สามเณรใหญ่ชั้นปีที่ 6 จากสามณฑลจันทบุรี วันนี้เราพบกันในรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระ สัปดาห์ที่ 5 เทศกาลธรรมดา วันนี้เราได้ยินได้ฟัง บทอ่านจากพระวสารนักบุญมาระโก เป็นเรื่องราวการเสด็จเยี่ยมบ้านของพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงไปเยี่ยมบ้านของซิโมน พร้อมกับอันดรู ยากอบและยอห์น พระองค์ทรงพบมารดาของภรรยาซิโมนที่กำลังป่วยอยู่ พระองค์ทรงดูแล และทรงเยี่ยมเยียนเขา พระองค์จับมือนาง พยุงให้ลุกขึ้น นางก็หายไข้ และรับใช้ทุกคน เราเห็นแบบอย่าง ของพระเยซู ที่มีต่อบุคคลที่อ่อนแอ และป่วยไข้ บุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือในสังคม พระองค์ทรงเยียวยาและดูแลรักษาพวกเขาให้หายป่วยจากการเป็นไข้ หลายครั้งชีวิตของเราต้องพบเจอกับปัญหาต่างๆมากมาย เรามีพระองค์พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่จะเยียวยาและดูแลเรา ให้หายให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาอันตรายต่างๆที่ชีวิตเราได้พบเจอ และเมื่อเราได้รับพระพรความช่วยเหลือต่างๆและเราหายกลับมาเข้มแข็งแล้ว เราเห็นแบบอย่างของมารดาของภรรยาซิโมน ที่เมื่อนางหายไข้แล้ว นางก็ลุกขึ้นมาและรับใช้ดูแลทุกๆคน บุคคลที่ได้รับความช่วยเหลือจากพระเยซู หรือจากคนอื่นๆ การกระทำของนางเป็นแบบอย่างที่ดีที่ไม่ใช่เพียงเพื่อขอบคุณ แต่ปากแต่นางยังลงมือทำเพื่อขอบคุณพระ ด้วยการกระทำด้วยชีวิตที่เป็นแบบอย่าง ช่วยเหลือบุคคลอื่นๆรอบข้าง ในเวลาเดียวกันพระวสารยังเล่าต่อไปอีกว่า ในเย็นวันนั้น เมื่อดวงอาทิตย์ตก มีคนนำผู้ป่วย และผู้ที่ถูกปีศาจสิงมาให้พระองค์รักษา พระองค์ก็รักษาคนที่ป่วยไข้ และขับไล่ปีศาจออกจากบุคคลที่ถูกมันสิง เราเห็นแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ที่ไม่ใช่เพียงดูแล ช่วยเหลือเพียงแต่ร่างกายเท่านั้น พระองค์ยังทรงดูแลจิตใจและรักษาเยียวยา พระองค์ทรงขับไล่ปีศาจ พระองค์ใช้อำนาจของพระองค์ ในความเป็นพระเป็นเจ้า ในการที่จะขับไล่ความชั่วร้ายออกจากตัวเรา พระองค์ทรงหยิบยื่นความดีในความเป็นพระเป็นเจ้าให้กับเราแต่ละคน และพระองค์ก็ขับไล่มันความชั่วร้ายปีศาจออกจากตัวบุคคลนั้นด้วย พระองค์ยังเน้นอีกว่า ไม่ให้มันพูด เพราะว่ามันรู้จักพระองค์ ปีศาจรู้จักพระองค์ดี ทำไมพระองค์ถึงตรัสสั่งปีศาจอย่างนั้น เราต้องหันกลับมามองย้อนดูถึงอริยบททางสังคม ในยุคที่พระเจ้ายังดำรงพระชีพอยู่ ชาวอิสราเอลรอคอยพระเมสสิยา ผู้ที่จะลงมาไถ่กู้ พวกเขาให้หลุดพ้นจากการเป็นทาส ภาพลักษณ์ของพระเมสสิยาของชาวยิวในยุคนั้น คือบุคคลที่นำมาซึ่งการปลดปล่อย เป็นบุคคลที่นำความรุนแรงมาช่วยพวกเขาให้หลุดพ้นจากการเป็นทาส แต่พระเยซูเจ้าเองเป็นพระเมสสิยาที่พระบิดาเจ้าทรงสัญญาไว้กับมนุษย์ว่าจะส่งพระเมสสิยามาช่วย มาไถ่เราให้พ้นจากบาป จากความตาย เป็นภาพลักษณ์ที่สวนกระแสกับภาพลักษณ์ที่ชาวอิสราเอลต้องการในยุคนั้น พระองค์ทรงป้องกันและระมัดระวัง ไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดในเรื่องเหล่านี้ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อพันธกิจแห่งการไถ่กู้ของพระเยซูเจ้าได้ และในพระวสารยังกล่าวอีกว่า วันต่อมา พระองค์ทรงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่เสด็จไปยังที่สงัดเงียบเพื่ออธิษฐานภาวนา ทั้งซิโมนและคนอื่นๆ ตามหาพระองค์ เมื่อพบทุกคนก็กล่าวกับพระองค์ว่า ทุกคนกำลังแสวงหาพระองค์ เราเห็นแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงทำความดีช่วยเหลือผู้คนทั้งร่างกายและจิตใจ ทรงเยียวยารักษาบุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือ ทรงดูแลจิตใจ ทรงนำความดีเข้ามาในชีวิตของคนที่ตกอยู่ในบาป คนที่ถูกปีศาจสิง พระองค์ยังเป็นแบบอย่างของการภาวนา พระองค์ไม่ใช่เพียงแค่ดูแลร่างกาย วิถีชีวิตความเป็นอยู่ พระองค์ไม่ใช่ดูแลแค่จิตใจหรือสภาพจิตใจ แต่พระองค์ยังให้ความสำคัญกับการภาวนา พระองค์ทรงตื่นแต่เช้า อันนี้คือคุณลักษณะของความเพียรมานะอดทนแห่งการภาวนา เราเห็นแบบอย่างของพระองค์ พระองค์ไปยังที่สงัดเงียบ เพื่ออธิษฐานภาวนา พระองค์หาที่ที่พร้อมที่เหมาะกับการภาวนา มันหมายถึงอะไร หลายคนเราภาวนา เราปลีกวิเวก เราต้องการพื้นที่ส่วนตัวที่ที่เงียบๆ ปลอดจากผู้คน เพื่อภาวนา แต่พระเยซูเจ้าไม่ได้นำเสนอภาพลักษณ์ของที่สงัดเงียบแบบนั้นให้กับเรา ที่สงัดเงียบสำหรับพระองค์ คือที่ที่พร้อมที่จะภาวนา นั่นหมายถึงสถานที่รอบข้างรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นชุมชน หมู่บ้าน สังคมรอบข้าง เป็นเราที่ต้องเตรียมสถานที่เหล่านั้นให้พร้อมที่จะภาวนา เราอาศัยสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นสังคมหรือที่ที่เราอยู่ เราต้องทำให้สังคมนั้นพร้อมที่จะภาวนาถึงพระองค์ นั่นคือการทำให้สังคมนั้นปลอดภัย และดีพร้อม ที่จะนำพระองค์เข้ามาในชีวิต เราอาศัยการภาวนาไม่ใช่เพียงแต่เรื่องส่วนตัวเท่านั้น แต่เราอาศัยสังคม อาศัยความเป็นอยู่รอบข้างเพื่อนพี่น้อง ทุกๆคนที่อยู่รอบกายเรา นี่คือที่ที่สงัดเงียบ นี่คือที่ที่พร้อมที่พระเจ้าจะภาวนา และสุดท้ายนี้ ผมก็อยากจะขอคำเสนอวิงวอนจากพระเยซูคริสต์ อำนวยพระพรอันอุดมให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ให้มีสุขภาพดีทั้งกายและใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมในฐานะตัวแทนของคณะผู้ให้การอบรม สามเณรลาลัยแสงธรรม ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่มีส่วนในการส่งเสริมกระแสเรียก ทั้งคำภาวนา แรงกายและแรงใจ ที่เป็นกำลังใจสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่สมทบทุน โดยเฉพาะปัจจัยที่เข้าสมทบกับกองทุนกระแสเรียกของบ้านเณรของเรา ขอบคุณสำหรับผู้มีน้ำใจดีทุกท่านมาณในโอกาสนี้ด้วย ขอบคุณครับ